ตัวนี้นะเป็นรถตัดหญ้านะครับเดินตามนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับยันมาดีเซล นะครับ นะสวยๆนะนี่มันไม่ได้ล้างนะครับเนี่ยถูก็ออกแล้ว นะครับดูเกียร์ครับ ขาวจั๊วะเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบรีวิวกันให้ดู นะครับ นี่อันดับแรกนะเราต้องเร่งคันเร่งนะครับต้องเร่งคันเร่ง กำปุ๊บมันจะหยุดการทำงานนะครับ มีเกียร์ slow ครับเกียร์ slow เกียร์ช้าเกียร์ไว นะครับเครื่องดีนิ่ม นะครับอันนี้พอดีไม่ได้ปั่นให้ดูนะพอดีมันมีก้อนหินนะเดี๋ยวมันฟาดก้อนหินกระเด็นกระดอนนะครับ นะครับ ใบเบยสวยครับนี่ครับเวลาเข้าไอตัวตัดหญ้าแล้วก็ดึงขึ้นมาปึ๊บแล้วมันจะปั่นนะครับพอดีมันมีก้อนหินเยอะเพิ่งเอามาโถมนะครับเดี๋ยวมันฟาดกระเด็น นะครับ โอเคพี่ๆท่านไหนชอบก็ทักมา